น้องมื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิพาเฮ็ดหมี่กะทินะคะ ในสูตรของแม่ไหย่น้อยนะคะ ก็เฮาสิทอดพริกก่อนนะคะเอาน้ำมันใส่ในหม้อหรือใส่กระทะนะคะแล้วทอดพริกก่อนนะคะทอดสำหรับกินคู่กับเอ่อหมี่กะทิหลังจากที่เสร็จแล้วเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็จะทอดพริกสำหรับไว้ถ้ากินแกะเอ่อกินแกล้มก่อนนะคะ สุกแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ น้ำมันเราบ่ต้องเททิ้งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราสิผัดหอมต่อนะคะ ในสูตรของแม่ไหย่น้อยหมี่กะทินะคะ เราก็จะใส่หอมแดงนะคะหอมแดงหอมแดงนี่พี่น้องสิปั่นก็ได้หรือสิสับก็ได้นะคะเอาลงไปผัดก่อนนะคะให้หอมนะคะ หมี่กะทินี่สูตรคนไกลบ้านเนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยก็จะผัดหอมให้หอมก่อนนะคะสำหรับพริกเขาทอดไปแล้วเนาะค่ะเนี่ยคือพริกที่เขาทอดแล้วเขาเอาน้ำมันใส่ในหม้อไว้แล้วเขาก็ทอดทอดพริกเสร็จแล้วเอาพริกขึ้นก่อนนะคะเอาพริกขึ้นแล้วก็ใส่หอมแดงสับนะคะพี่น้องมีเครื่องปั่นกับปั่นหรือว่าพี่น้องสิ ตำเอาก็ได้นะคะแล้วแต่อันนี้แม่ไหย่น้อยใส่วิธีหั่นเอานะคะหั่นน้อยๆเอานะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ อ่าพี่น้องฮู้จักปาปริก้าเนาะค่ะปาปริก้าหรือว่าพริกป่นของฝรั่งนะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศถ้าบ่มีพริกถ้าบ่มีพริกแดงเม็ดใหญ่เนาะค่ะพริกแดงเม็ดเม็ดใหญ่นี่ก็คือพริกแดงที่สำหรับเฮ็ดเครื่องแกงนะคะที่ว่าเฮาตำเครื่องแกงนะคะเฮาบ่มีนะคะแม่ไหย่น้อยก็สิใส่เป็นปาปริก้าแทนนะคะเพื่อเฮาจะเอาสีมันนะคะ เฮาก็จะผัดก่อน ผัดหอม จากนั้นเราก็จะใส่ปาปริก้าลงไปนะคะ พริกป่นฝรั่งนะคะ เพราะว่าเขาบ่มีพริกแดงเม็ดใหญ่นะคะย้ำก่อนนะคะพริกแดงเม็ดใหญ่สำหรับตำเครื่องแกงเขาบ่มีเนาะค่ะเขาก็จะใส่เป็นปาปริก้าแทนนะคะเอามาผัดให้มันออกสีนะคะ ผัดให้ขึ้นสีนะคะให้ขึ้นสีเหมือนสีพริกแกงเหมือนเครื่องแกงแต่เขาตำนะคะเหมือนพริกอ่ะเหมือนพริกแดงเม็ดใหญ่นะคะพี่น้องนี่คือเทคนิคของคนไกลบ้านนะคะแต่อยากกินหมี่กะทิแต่ว่าเครื่องบ่ครบบ่มีปัญหาค่ะเขาเฮ็ดได้นะคะ ใส่ในสูตรของแม่ไหย่น้อยเลยเนาะค่ะ เขาก็จะผัดเห็นบ่คะสีก็เริ่มออกเห็นบ่คะ สีเริ่มเริ่มออกแดงเขาก็จะผัดคนไปเรื่อยๆอย่าว่างนะคะเพราะว่าถ้าว่างเดี๋ยวมันสิไหม้นะคะ กาว่าสีงามแล้วนะคะสี แตกมันแล้วนะคะเขาก็จะใส่กะทิค่ะ เห็นบ่คะสีก็จะเริ่มออกนะคะ เขาจะผัดเอาสีมันนะคะเอาความหอมน้ำเนาะค่ะเพราะจะได้ความหอมจากปาปริก้าผัดแล้วก็เขาจะได้ความหอมจากหอมแดงน้ำนะคะ แล้วเขาก็ใส่กะทิลงไปค่ะ เห็นบ่ว่าสีมันขึ้นมาแล้วค่ะ พอเขาใส่กะทิลงไปเสร็จแล้วเขาก็ใส่หมูบดนะคะ หมูบดแม่น้อยแนะนำว่า เขาควรสิเอาหมูบดผสมกับน้ำก่อนนะคะอย่าใส่หมูบดลงไปทั้งๆที่เป็นก้อนนะคะ เพราะว่าการ การแตกตัว จะลำบากนะคะนี่คือหมูบดที่เขาได้มานะคะเขาจะใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็จะคนเดี๋ยวแม่ไหย่น้อยใจเบิ่งนะคะขออนุญาตคนแป๊บนึง เขาจะคนให้หมูบดมันแตกออกจากกันนะคะบ่จับกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าเขาใส่ลงไปเลยได้บ่ได้ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นก้อนโคโลเคเลนะคะมันสีบอสีบอบอนวลเนียนเท่าที่ซ้ำเขาผสมน้ำก่อนนะคะนี่คือเทคนิคนะคะ เห็นแล้วคะเขาจะมาบีบีกับน้ำก่อนค่ะเพื่อที่จะว่าให้มันจับกันเป็นก้อนเขาซื้อหมูบดมาเนาะค่ะมันก็จะเป็น มันแน่นนะคะมันเป็นก้อนโคโลเคเล เขาก็มาบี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 ใส่น้ำนี่ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเราก็จะใส่จังสี่พอมันละลายแล้วมันพอมันแตกออกจากกันเห็นบ่คะมันบ่จับตัวกันเป็นก้อนเขาก็เทลงเลยค่ะ เทลงแล้วเขาก็จะฝ่าคนนะคะ ปล่อยไว้ก่อนนะคะ จากนั้น มีกะทิขาดบ่ได้เลยคือเต้าเจี้ยวนะคะรสชาติต้องออกรสชาติของเต้าเจี้ยวนะคะย้ำก่อนนะคะว่ามีกะทิเฮาสิยังบ่เพิ่มความเข้มอย่างอื่นนะคะเขาจะใส่เต้าเจี้ยว ให้ได้รสชาติของเต้าเจี้ยวก่อนนะคะสำหรับความเข้มนะคะ ให้ออกรสของเต้าเจี้ยวนะคะย้ำนะคะพี่น้อง จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำรสชาติของมีกะทิจะออกเข้มหวานนะคะ ไม่มีเราใส่น้ำตาลลงไปนะคะพี่น้องมักหวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่เนาะค่ะ จากนั้นขาดบ่ได้เลยก็คือแม่ยายชู่นะคะหรือว่ายายชู่ผงนัวนะคะชูรสนะคะ พี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะอันนี้บ่บังคับกันเนาะค่ะผู้กินผู้บ่กินนะคะจากนั้น การเฮ็ดมีกะทิบ่จำเป็นต้องรอให้มันอ่าให้เดือดนะคะเราก็จะใส่ บักถั่วดินนะคะพี่น้องเห็นบ่คะนี่คือถั่วดินที่เขาตำไว้ตำพอหยาบนะคะถั่วลิสง ถั่วลิสงขั่วตำให้หยาบ ตำเอาแค่หยาบนะคะเพราะเขาต้องการเนื้อสัมผัสของมันนั่นเนาะค่ะ จากนั้นเขาก็รอให้มันเดือดแล้วเขาก็จะข้นนะคะตอนนี้เขายังบ่ข้นนะคะเขาจะรอมันเดือดก่อนนะคะค่ะหลังจากน้ำกะทิเขาเริ่มเดือดเขาจังข้นนะคะเห็นบ่คะ เนี่ยเนื้อหมูเขาก็จะแตกออกมันจะบ่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะหลังจากน้ำกะทิเดือดเขาจังข้นได้นะคะเห็นบ่ข้นให้มันแตกออกจากกันนะคะมันก็จะเป็นชิ้นน่ากินกว่าที่เขาใส่ใส่หมูสับลงไปโดยที่บ่ใส่น้ำผสมก่อนมันจะเป็นก้อนโคโลเคเลนะคะ เทคนิคก็คือใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วจะฝ่าคนนะคะปล่อยมันเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคนแล้วมาชิมทีหลังนะคะ บ่ยากนะคะมีกะทินะคะพี่น้อง เขาก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะให้มันเดือดประเทศนี้เขาก็จะให้มันเดือดเดือดเขาจังใส่ไข่นะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันต่อนะคะเดทีนะคะเขาก็จะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติขาดหยังบอกค่ะพอเขาใส่แต่เต้าเจี้ยวอย่างเดียวก่อนนะคะ ขาดเข้มเนาะค่ะแต่ว่ารสชาติที่ออกของเต้าเจี้ยวพอแล้วนะคะ ขาดเข้มอยู่นิดนึงแม่ไหย่น้อยก็จะเติมเป็นซีอิ๊วขาวน้อยเดียวนะคะเพราะว่าเฮาอย่าให้มันเข้มเลยนะคะเพราะว่าเข้มเนี่ยเขาเติมได้ที่หลังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้มหลายมันสีแก่ยากเข้มนี่คือพี่น้องมักเข้มกับเติมน้ำปลาข้างนอกที่หลังนะคะหลังจากที่ตักใส่จานแล้วนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็รสชาติได้แล้วนะคะรสชาติก็จะออกเป็น มันบักทั่วแล้วก็ หอมเต้าเจี้ยวนะคะแล้วก็ออกรสชาติเข้มของเต้าเจี้ยวบ่แม่นเข้มแปรด บ่มีเข้มเกลือบ่แม่นเข้มน้ำปลานะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะตีไข่ล่อค่ะ พอจะปิดไฟเขาสิใส่ไข่นะคะพอจากใส่ไข่แล้วเขาสิบ่คนนะคะพี่น้องเขาก็จะตีไข่ถ่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะพ่อแล้วค่ะเอ่อมีกะทิบ่จำเป็นต้องเคี่ยวให้แตกมันนะคะแต่ว่าสำหรับผู้ที่มักให้มันแตกมันก็เคี่ยวได้โดนนะคะแต่ว่าในส่วนของแม่ไหย่น้อยบ่ต้องการให้มันออกแตกมันหลายนะคะเพราะว่าต้องการมันออกสีพริกแกงหลายนะคะหลายคนอาจจะถามว่าถ้าบ่มีปาปริก้าบ่มีพริกเอ่อพริกแห้งเม็ดใหญ่ใส่หยังอ่าแม่ไหย่น้อยบ่บ่อยากแนะนำให้ใส่เป็นอ่า แม่ไหย่น้อยบ่แนะนำอยากให้ใส่เป็นพริกแกงพริกเครื่องแกงเครื่องแกงเผ็ดนะคะเพราะว่าพอเฮ็ดแล้วรสชาติคนละอย่างนะคะบ่แม่นมีกะทินะคะมันจะออกเป็นแกงนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะ ห้อยไข่ไปรอบๆนะคะ เทไข่ลงไปรอบๆเราก็บ่ต้องไปคนมันนะคะพี่น้องปล่อยให้มันสุกของมันเองแล้วมันก็สิแตกออกมาเป็นเส้นนะคะเป็นแผ่นเห็นบ่คะมันจะลอยขึ้นมาเห็นบ่คะพี่น้องเห็นบ่คะเดี๋ยวแม่ไหย่น้อยจะยกให้เบิ่งนะคะ เห็นบ่คะเขาเขาเทลงไปแล้วเขาก็บ่ต้องไปคนมันนะคะเห็นบ่ไข่มันก็จะลอยขึ้นมาเป็นแผ่นของมันเองนะคะมันสิน่ากินกว่านะคะนี่ก็คือน้ำจิ้มเอ่อน้ำของมีกะทิเสร็จแล้วนะคะแม่ไหย่น้อยก็จะให้เบิ่งว่าหลังจากเฮ็ด เสร็จแล้วต้มเส้นเสร็จแล้วเขาสิกินจังไดนะคะแม่ไหย่น้อยก็ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นเส้นแห้งนะคะเอามาต้มนะคะต้มเพื่อเขาจะเฮ็ดเป็นมีกะทินะคะ ก็ ต้มเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่ไหย่น้อยก็จะเอาออกไปล้างอ่าต้มเสร็จแล้วใหม่ๆอย่าฟ้าว อ่าเทใส่กระชอนก่อนแล้วก็เปิดน้ำล้างก่อนนะคะเพื่อจะให้ล้างน้ำเมือกมันออกนะคะถ้าบ่ล้างน้ำเมือกเนี่ยเวลาเราไปกินกับน้ำมีกะทิเราจะบ่แซ่บนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็จะขอเอาไปล้างก่อนนะคะเพื่อจะมาใส่จานให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นะคะนี่ก็คือมีกะทิในสูตรของแม่ไหย่น้อยนะคะลวกเส้นเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยเอ่อหอมเจียวก่อนนะคะ แล้วก็พริกทอดเรากินกับนะคะผักก็ที่จริงต้องมีกินคู่กับหอมเอ่อผักหัวปีนะคะหัวปีกล้วยนะคะแต่ว่าบ่มีนะคะแม่ไหย่น้อยก็จะมีเป็นผักกาดแล้วก็ต้นหอมแล้วก็สะระแหน่เขาก็จะบีบด้วยมะนาวนะคะ เห็นบ่คะง่ายๆสไตล์แม่ไหย่น้อยนะคะสำหรับครัวครัวต่างประเทศครัวไก่บ้านบ่สามารถสิเฮ็ดกับข้าวได้ครบตามที่ว่าเครื่องปรุงที่เมืองไทยมีเฮาก็สามารถเฮ็ดกินได้นะคะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะอ่าพี่น้องคนใดสนใจเอาลองเฮ็ดเบิ่งแล้วถ้าแซ่บหรือบ่แซ่บจังใดก็เข้ามาคอมเมนต์ให้แม่ไหย่น้อยได้นะคะ เห็นบ่คะหน้าตาน่ากินบ่คะนี่ก็คือหมี่กะทิที่สุดของแม่ไหย่น้อยนะคะนี่คือหมี่กะทินะคะ ลองเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจจ้าเดี๋ยวเรามาซิมกันเบิ่งนะคะมาจะซิมเฮาก็จะมาซิมกันนะคะว่าหมี่กะทิแม่ไหย่น้อยเฮ็ดไปแล้วแซ่บบ่เนาะค่ะนี่คือสูตรของแม่ไหย่น้อยที่เฮ็ดกินประจำนะคะเฮ็ดแต่ตอนใดก็เฮ็ดจังซี่นะคะเพราะอยู่เมืองนอกเฮาบ่มีเฮาบ่มีพริกเม็ดใหญ่พริกแกงเม็ดใหญ่อาจจะมีค่ะแต่บางเทื่อไปซื้อในร้านบ่มีนะคะในร้านไทยบางเทื่อก็มาบางเทื่อก็บ่มีนะคะดังนั้นเอาง่ายๆเฮาใส่ปาปริก้าป่นนะคะมันก็แซ่บเหมือนกันนะคะเฮาเอาสีสันมันแล้วเอาความหอมมันซื่อๆนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะใส่พริกหน่วยลงไปน้ำนะคะเขาก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเขาก็จะกินนะคะ ใส่พริกเข้าไปพร้อมเลยค่ะเม็ดหนึ่ง อืม อืม แซ่บ ผสมเทละคำก็แซ่บค่ะ อืม น้ำจิ้มเห็นๆค่ะ แซ่บแท้แน่นอนนะคะ ที่เบิ่งอีกคำหนึ่งค่ะ คำใหญ่ๆเนาะ อืม มีผักยังก็กินนะคะฮะ อยู่เมืองนอกมันมีผักอย่างที่เราอยากกินเนาะ แต่ว่าหมี่กะทิเนี่ย สิเข้ากันที่สุดเลยกับผัก ผักหอมแป้น หยวกแล้วก็ ผักอิหยังพี่น้อง ใบบัวบก สิแซ่บแล้วคันเฮามี มื้อนี้ร้านไทยผักมาบ่มีค่ะผักที่แม่ใหญ่อยากได้บ่มีนะคะ ใส่พริกพร้อมนะคะพริกทอดแซ่บๆ อืม อืม เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บบ่แซ่บประการใดก็มาบอกกันเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะเด้อ